เนื่องจากคนกินของจากธรรมชาติมาจากแม่น้ำและคลอง บอกว่าเป็นออร์แกนิกก็ได้ เพราะฉะนั้นคนทุกคนก็จะต้องรักษาแม่น้ำและคลองให้ดีขึ้น ดิฉันก็เป็นเชฟที่ภูมิใจกับวัตถุดิบที่มาจากแม่น้ำและคลองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเชฟ Nooror จาก Blue Elephant Cooking School and Thai Restaurant ค่ะ เดี๋ยวจะบอกกันว่า inspiration ตัวแรกมาจากแม่ดิฉันนะคะ แม่ดิฉันเป็นคนที่ทำอาหารไทย แล้วก็สอนว่าเสน่ห์ปลายจวักคือการทำอาหารไทยให้ครอบครัวทาน ได้เห็น inspiration จากแม่ตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ที่บ้านก็ใช้วัตถุดิบจากคลองมาทำอาหาร อย่างเช่นนะคะ ปลาช่อนนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบดอกบัวมาก แล้วก็ชอบเอาดอกบัวสายบัวมาทำอาหาร วันนี้ก็จะมีแกงที่จะนำเสนอคือแกงกุ้งแม่น้ำกับไหลบัว ซึ่งดิฉันคิดว่ากุ้งแม่น้ำเนี่ยเป็นอาหารจานเด็ดของ Blue Elephant ต้มยำกุ้งแม่น้ำ เนื่องจากชาวต่างชาติถ้ามาประเทศไทย กุ้งลายเสือก็หากินได้ทั่วโลก แต่กุ้งแม่น้ำเป็นยูนิคของประเทศไทย ดิฉันอยากเชิญชวนคนทุกคนนะคะมาช่วยกันอนุรักษ์แม่น้ำ เพราะว่าเราต้องใช้แม่น้ำดำรงชีพ แล้วก็การเดินทาง แล้วก็การความเป็นอยู่ของคนชาวบ้านค่ะ เพราะว่าชาวบ้านอาศัยแม่น้ำเนี่ยหาปลาหาของกินเพื่อให้อยู่ดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาช่วยกันดูแลแม่น้ำไม่ให้มีอะไรที่เปรอะเปื้อนหรือสกปรกค่ะ